<laughs> พี่ก๊อฟบอกเกี่ยวเลยกูอีก
ไม่มีชื่อกูอีกแล้ววะ
รถมารถมา
รถมารถมารถมา
เจ็บแล้วกลางดง ยิงยิง
Your teammate has been killed.
สวย
Get the dog
อ้าว
help them return to the battle.
ทางไปครับ ไง
อื
ชิบหายแล้วอะไรนะ
ม
เป็นไรเป็นไรเล่นก่อนเล่นก่อน
กอล์ฟ
ล้มอีกหนึ่ง
สวยพี่ อยู่ตรงผมนะอยู่ตรงผมนะ อยู่ตรงกล่องผม
Get the dog tags.
ล้มหมดหรือยัง
ยัง
โอเค
หมดตี
ขับบยัดแบบโอ้โหไม่ทันตั้งตัวเลย
Dog tags have been scanned successfully.
รู้จะตบตีซันนี่ไหมฮะ
กล่องพี่น้องกล่องพี่น้องกล่องพี่น้อง
Teammate will return to the battle when the revived flight arrives.
กล่องพี่ น้อง เป็นไรเก็บเลยเก็บเลยเป็นไร
เอา
Location exposed.
อยู่นะตั้งป้อม
อะไรใครพี่อะไรเราใช่ไหม
ไงเราแต่เขาตั้งป้อมไว้นะ อยู่ตรงนี้
โอเค
Hacker incoming.
สองตัวนะ แม็กแล้วนะ วิ่งอยู่ ล้มหนึ่ง
จับหลังจับหลัง
เก็บแล้วจ๊อบนะจ๊อบ
หมด มาสองคน
ผม
Tank has been delivered.
The airdrop is coming.
แตก
สวย ผมรอให้
Enemy eliminated.
คนโดนแถบด้วย
Trap deployed.
ยังไม่เห็นเพื่อนเขานะพี่เอ้ยเอ้ยฮอยใครวะ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
คนเล่นหมาอยู่ข้างล่างนี่ แถวนี้แหละ
พอมา ไม่แล้วนะ
The airdrop is coming.
รถมาลงพี่สโนว์บอร์ดไอไอไอปี
แต่เพิ่งเก็บนะ แต่แป้งบั๊กนี่หว่า
Enemy at range.
เห็นมีหมาอยู่ตรงนู้นแตก
อ้าว บอกว่าพี่ก๊อปโป
มาแล้วรถมาแล้วพี่
เมื่อกี้ยิงทะลุเลย
ขึ้นเหนือพี่พี่ตีเลยครับ
Reloading, cover me.
คีโร่โดดไหนนี่ข้างหน้า ตกไหมเขาข้ามเลยกู
Trap deployed.
Incoming R P G.
อยู่ในออฟฟิศพี่อยู่ในออฟฟิศ
ไอไอตัวที่ชื่อนี่อยู่อยู่นี่นะ อยู่หน้าผมนี่
ออฟฟิศออฟฟิศเจ็บแล้ว
วิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว
The airdrop is coming.
ขับรถด้วย โอ้โอเค ใจเย็นเพื่อนไปด้วย
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
นี่ไอ้นี่ใช้ควันนี่ใช้ควัน
ใช่อยู่ข้างในแฮกแล้วนะ หมาวิ่ง
Chip terminal is almost ready.
ถึงกับคนกำลังเขากำลังวิ่งกลับไปเอาเพื่อน
The airdrop is coming.
แตก คุณตรงนี้สำหรับการแชร์ด้วยนะครับผม ตัวที่ลงใหม่ นี่ไงวิ่งเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับผม
ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
Watch out. K nine unit incoming.
ไปแล้วจ้า วงแรงจัด
เข้าเข้าเลยป่ะ
อยู่ชั้นบน
ไปก็ได้
Enemies have been here.
แฮกให้แล้วแฮกให้แล้ว
หนึ่งเท้าหน้าผม
แฮกป้อมแฮกป้อมทิ้งแล้วแฮกโดนทิ้งแล้ว
บอท
ขึ้นนี่ได้ไหม
มันจะอยู่บ้านนะในบ้านนั้น ระวังนะวิ่งผ่านเลย
บอทหรือเปล่า
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
ขึ้นสไลด์สไลด์สไลด์บนบน โดนอะไรวะนึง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 นะ อ๋อนี่คือลูกซองเหรอ
สอง
เขาใช้ลูกซองเขา
Airdrop.
ใช่เขาใช้ลูกซองเขาวิ่งตามเองแบบ ยอกแยกยอกแยกเลยอะ
สุดชีวิตเลยว่างั้น
ไป
Trap deployed.
ไม่เสียงตีนมา
Hacker incoming.
แฮกเจออีกตัวนะ น่าจะบอท ลงข้างบน ไม่ลงด้วยเอาลงลงตัวลงสองตัว
ข้างข้างข้างเข้าข้างเข้า ยิงข้างๆนะข้างเข้านะ
Mag.
ตัวนึงตัวนึง หมดหมดไหม
ไปหมดไปหมด
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนตัวนึงนะ
Hacker incoming.
เจ็บแล้ว
Trap deployed.
พี่รอดลงมา
โอเค
Enemy eliminated.
ยังล้มอยู่นะ
ยังไม่หมดใช่ไหม
เอามาแล้ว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 เต็มตัว
The airdrop is coming.
โดนแถบข้างในด้วย
Trap deployed. Hacker incoming.
เจออีกสองตัวนะ
นี่ตายตัวนี้ตาย
คอเข้าพี่พี่
เอาเหี้ยเอ้ยแม่ง
Enemy down.
ช่วยเหลือตัวเองก่อนนะผมกำลังช่วยเหลือตัวเองอยู่
Airdrop.
The airdrop.
บ้านนี้อยู่บ้านนี้
จำก่อนนะ เดี๋ยวลงผมแม่ง
ข้างหน้าข้างหน้า
กำลังพี่
สองตัว
Engaging the enemies.
ลงผมแม่งโจผมแม่ง จอดอีกแล้วโอ้ไปแล้ว
Airdrop has been delivered. Trap deployed.
Enemy eliminated.
เล่น เฮดเอ็ด อ้าวนี่ไง <laughs> นู
อ๋อนู่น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 อยู่บนเขาอยู่บนเขา ไม่ใครใช้ควันอะควันเขาเหรอ
เอ่อแอร์ไตแอร์ไต
ของเขาพี่
Hacker incoming.
แอคเจอสามตัวนะ
ไปไหนแล้ววะ เอาหมอน้ำหมดแล้ว
อืมข้างใน พอเห็นแล้วอยู่ตรง แตก
Engaging the enemies.
สวย
ยังไม่หมดนะพี่
ยังคานอยู่นะ
Enemy eliminated.
ไอ้บนเข้าไปแล้ว
วิ่งออกมาแล้วเพื่อนอ่ะ
Mag.
ไอ้ ไอ้บนอยู่บนหัวนั่นน่ะ
แตกหนึ่ง
อยู่นู่น ไอ้บนไอ้บนลงโกดังคู่ เขาเขามาเก็บเพื่อนแล้วนะ
Hacker incoming. Trap deployed.
Reloading, cover me. The airdrop is coming.
แตกแตก แล้วครับ
อืม